สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมันตาจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Amsel Gluta Plus นั่นเองค่ะ ซึ่งจะช่วยให้สาวๆนั้นมีผิวขาวใสทุกวันเลยค่ะสำหรับ Amsel Gluta Plus นะคะ 1 กล่องจะมีอยู่ทั้งหมด 10 ซอง ทานได้ 10 วันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะมีสารอาหารคุณประโยชน์ต่างๆ มากมาย มีทั้ง Gluta คอลลาเจน แอลคาเนทีน วิตามินซี แล้วก็วิตามินอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ จะบอกว่านะคะแนะนำให้สาวๆใช้กรรไกรดีกว่านะคะ เพราะว่าซองเขาเหนียวมากๆเลยค่ะ แล้วก็วิธีการดื่มนะคะ ก็ฉีกซองออกมา ผสมกับน้ำเปล่า1แก้วนะคะ จะเลือกเป็นน้ำเย็นก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นน้ำอุณหภูมิธรรมดาปกติก็ได้นะคะ แล้วแต่สาวๆจะชอบเลยค่ะ เทให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ใช้ช้อนนะคะ หรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ค่ะ ที่นำมาคนนะคะ ให้ละลายเข้ากันเป็นสีชมพูแบบนี้ จากนั้นนะคะก็มารับลมรับบรรยากาศชิลๆนะคะ พร้อมกับดื่ม Gluta Amsel ไปด้วย บอกเลยค่ะว่าชื่นใจหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะใส่น้ำแข็งลงไปให้เย็นสดชื่นกว่านี้ก็ได้นะคะ ทานได้ทุกวันเลยนะคะกับ Amsel Gluta Plus กลิ่นเบอร์รี่มิกซ์ค่ะหอมอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะบำรุงให้สาวๆมีผิวขาวสวยใสในทุกๆวันนั่นเองค่ะ วันนี้หาซื้อกันได้แล้วนะคะกับ Amsel Gluta Plus ค่ะ บ๊ายบาย